ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร เหมือนกับว่าหา passion ของตัวเองไม่เจอนะคะ เราจะแก้ยังไงดี อย่างแรกเลยนะที่หลายคนเข้าใจผิดนะ แล้วก็ถ้าปรับตรงนี้ได้นะ เราจะเริ่มเห็นนะคะว่าเราชอบทำอะไร หรือว่า passion ของเราคืออะไร ก็คือเราไม่สามารถหาสิ่งที่เราชอบเจอได้จากการคิด เราคิดไม่ได้เว้ย ถ้าเราคิดออกนะ เราก็ทำไมคิดออกไปนานแล้ว เราจะต้องมานั่งดูคลิปนี้เหรอ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดไม่ออกหรอก แล้วถามว่าเราจะหาตัวเองเจอหรือว่าเจอสิ่งที่เราชอบได้ยังไง สิ่งนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากการลงมือทำอะไรบางอย่างนะคะ เราจะได้ความชัดเจนนะจากการอะไร จากการที่เราได้ลงมือทำ เช่นเราได้เขียน เราได้แบบว่ากระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอ่ะ เช่น สมมุติว่าเราเลยเคยสงสัยว่าเฮ้ย ฉันเนี่ยอยากที่จะเรียนเต้นนะ และการเรียนเต้นเนี่ยมันจะใช่ passion ของเราหรือเปล่า ลองไปทำดูดิ นะคะ อย่างติน่าอย่างเงี้ยติน่าเคยคิดว่าตัวเองอะว่ายน้ำไม่เก่ง แล้วติน่าก็ไม่ก็คือว่ายได้แต่ไม่ได้ชอบมาก แต่วันนึงก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราลองไปว่ายน้ำดูดีกว่า ว่ายน้ำแบบเพราะว่าไม่ชอบวิ่งไง แต่อยากที่จะออกกำลังกาย ก็เลยลองไปว่ายน้ำดู พอไปว่ายน้ำสักพักหนึ่งประมาณแบบผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งชอบมากเลยอะติน่าสามารถแบบมัน flow อะพอแบบ พอว่ายน้ำเสร็จออกมาจากสระว่ายน้ำใช่ไหมมันมีความรู้สึกเหมือนแบบมันมีแบบพลังอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้ติน่ารู้สึกแบบเวลาเดินตัวเบาเลยอะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกแบบนี้นะคะ เวลาที่เราเจอสิ่งที่เราชอบจริงๆ อย่างที่สองเนี่ยคืออะไรก็อันนี้ก็หลายคนเข้าใจผิดเหมือนกันว่าการที่เราจะมี passion เนี่ยเราต้องหาใช่ไหมเราต้องหาว่าเอ้ยอะไรที่เราชอบนะเราก็ไปลองทำหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆเนี่ย passion มันจะไม่เกิดจนกว่าเราจะรู้สึกยังไงเต็มที่แล้วก็รู้สึก enjoy กับทุกสิ่งที่เราทำอันนี้ที่หมายถึงทุกสิ่งที่เราทำเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นงานที่เราอาจจะไม่ชอบอยู่ตอนนี้ หรือจะเป็นงานบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่เราต้องหาวิธีที่จะทำให้เราอะ enjoy สิ่งนั้นได้นั่นก็คือการที่เราสามารถที่จะ train ตัวเองอะให้มีความสุขตลอดได้ซึ่งมันฟังแล้วมันจะแปลกๆนะแต่เป็นอย่างนั้นจริงๆ ตอนที่ติน่าเรียนอยู่มหาวิทยาลัยเนี่ยติน่าเคยทำงานล้างจานนะคะ แล้วแน่นอนงานล้างจานใครจะไปชอบงานล้างจานโอ้โหกว่าจะล้างกว่าจะแต่ละอันร้อนก็ร้อนเพราะมันต้องเอาใส่เข้าเครื่องแบบว่าที่มันร้อนๆอ่ะเราต้องหยิบจานออกหรืออะไรเงี้ยเขาใช้น้ำร้อนล้างจานอ่ะที่อเมริกานะคะ เพราะนั้นเนี่ยเอาแน่นอนมันเหนื่อยมากแล้วติน่าก็ใครแม่งจะไปมี passion ในการล้างจานวะ แต่ติน่าก็นั่งคิดเลยว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าเราต้องรู้สึกแบบเนี้ยตลอดตลอดกับงานที่เราทำตอนเนี้ย เราทำไม่ได้นานแน่นอนว่ะเข้าใจว่าเราทำได้ไม่นานแบบแน่นอนเราต้องถูกไล่ออกหรือไม่งั้นเราก็ต้องลาออกแน่นอน แต่ว่าติน่าอยากที่จะทำงานนั้น ทำไมถึงอยาก เพราะว่าตอนนั้น จริงๆมันมีเรื่องราวคือโดนสบประมาทจากที่บ้านว่าคนอย่างติน่าเราจะไปทำงานอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมโดนสบประมาทก็เลยแบบไม่ทำไม่ได้ โอเคแล้วก็ตลกเองอะเราก็เลยไปทำงานล้างจาน วิธีการที่ติน่าทำก็คืออะไร พยายามมีความสุข enjoy ไปกับสิ่งที่ทำเวลาเราล้างเราก็รู้สึกว่าเหมือนกับเรามาเล่นอะไรบางสิ่งบางอย่าง เปิดเพลงอะไรเงี้ยเขาให้ฟังเพลงได้ เปิดเพลงอะไรเงี้ยคุยกับคนนั้นคนนู้นคนนี้เวลาที่เขาเอาจานมาให้หรืออะไรเงี้ยหรือว่าชวนเพื่อนที่สนิทอะไรเงี้ยเฮ้ยมาทำด้วยกันดิอะไรเงี้ยเราก็สนุกไปอีกเห็นไหม เราต้องอะไรเราต้องหา passion ในสิ่งที่เราทำนะคะ หรือตอนที่ติน่าทำ YouTube ช่องใหม่ๆใช่ไหมทำออนไลน์เนี่ยติน่าสอนภาษาใช่ไหมแล้วติน่าก็จะเคยติดภาพว่าครูสอนภาษาเนี่ยจะต้องแบบว่าเคร่งๆหน่อย สอนอะไรน่าเบื่อน่าเบื่อสอน grammar ใช่ไหมติน่าก็ช่างแม่งฉันไม่อยากสอนอะไรแบบนี้ <laughs> จะสอนให้มันสนุกจะใส่มุกตลกจะใส่เคล็ดลับจะใส่วิธีจำให้มันง่ายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย passion มันไม่ได้จะเกิดจากไอ้นี่นะอยู่ดีมันก็มาหานะแต่ติน่าทำไมแต่ติน่าสร้างมันขึ้นมาเว้ยอะไรก็แล้วแต่ที่ ทำไมอะถ้าสมมติว่าเราสามารถ train ตัวเองได้อะว่าเราจะมีความสุขในทุกๆขณะ ความทุกข์มันอาจจะเกิดบ้าง แต่ว่าเราก็ต้องสามารถ train ตัวเองให้ enjoy the moment ก็คืออะไรก็คือมีความสุขรู้สึกดีกับสิ่งที่เราทำนะตอนนี้วันนี้การที่เราจะหา passion ในสิ่งที่เราชอบทำจริงๆอ่ะมันจะไม่ใช่เรื่องยากเลย โอเคไหมแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครอยากที่จะมาเรียนกับติน่าแบบตัวต่อตัวเลยนะ ตอนนี้ติน่ากำลังจะกลับไทยนะคะ วันที่ 12 มีนาคมนี้ติน่าจัดเป็น group coaching นะคะ เป็นสัมมนาในเรื่องของการทำออนไลน์เบื้องต้นทำยังไงให้การทำออนไลน์เนี่ยมันทำไมมันสามารถที่จะสร้างรายได้เป็น passive income ให้กับเราได้ แล้วก็นำสิ่งที่ตัวเองชอบอะมาสร้างเงินได้ด้วย เออ ดีป่ะล่ะ เอาสิ่งที่ตัวเองชอบนะมาสร้างเงินในขณะที่ทำไม ในขณะที่ไอ้เงินที่เราสร้างนั้นนะเป็น passive income เงินสามารถไหลเข้ามาแม้ตอนที่เราหลับเราก็สามารถทำได้ ถ้าใครอยากที่จะมาเรียนกับติน่านะคะ ก็สามารถมาได้เนาะติน่าจัดที่บัณฑิตยูนิเวอร์สนะคะ บ้าน mentor ของติน่าเองนะคะ ที่ที่ใครไปก็รวยทุกคนนะเพราะฉะนั้นถ้าอยากมาเจอกันนะ 12 มีนาคม สามารถสมัครได้ที่ @tinavocab นะคะพิมพ์ Line แอดด้วยนะ @tinavocab เนาะแล้วติน่าก็จะปิดรับสมัครวันที่ 9 มีนานี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากมาเจอกันนะติน่ากลับไปครั้งนี้ ครั้งแรกในรอบ 10 ปี แล้วก็จะเป็นครั้งเดียวด้วยที่ติน่าจะจัดสัมมนานี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาเจอกันถ้าใครอยากรู้ว่าเฮ้ยเราจะเอา passion ของตัวเองมาทำออนไลน์ได้ยังไง แต่ถ้าสมมติว่าใครยังไม่รู้ passion ยังหาตัวเองไม่เจอ ยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร ตัวเองจะทำอะไรดีติน่าก็มีแถมคอร์สออนไลน์ให้ด้วยนะ ที่ติน่าเนี่ยลงลึกเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยก็คือคอร์สเศรษฐีที่บ้านเงินล้านออนไลน์นะคะ เพราะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าวันเดียวเราจะเรียนหมดหรอเราจะพอหรอ เรายังไม่รู้เลยว่าเราชอบทำอะไรเราจะมาทำออนไลน์ได้หรอติน่าครอบคลุมเนื้อหาตรงนี้ไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้ค่ะอย่าลืมนะ add ไลน์มานะ @tinavocab นะคะถ้าสมมติว่าใครอยากที่จะเข้าร่วมสัมมนานี้ ปิดรับสมัครวันที่ 9 มีนาคมนี้แล้วนะคะ แล้วเจอกันนะสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ